นะครับ มีงานซ้อนอยู่สัก3งาน แต่ก็คิดว่าเรื่องควายก็น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และเหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ว่านะครับ ที่จะได้มาพบเจอมาให้กำลังใจ มาชื่นชมมายินดีกับผู้ประกอบการหรือเจ้าของควาย หรือภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับควาย ในส่วนของทั้งภาคส่วนในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์เอง หรือจังหวัดข้างเคียง หรือในภูมิภาค ใกล้เคียงนะครับ ที่ได้มาร่วมส่งเสริมสนับสนุนในการจัดกิจกรรมการประกวดควายงามควายยักษ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ในครั้งนี้ ผมเองอยากจะใช้คำพูดสัก4คำสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ นะครับคำแรกก็คือ ผมเองคงกล่าวแทนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ว่าขอชื่นชม นะครับคณะกรรมการจัดงานควายงาม นะครับ ควายยักษ์ นะครับในการจัดในครั้งนี้ ทำไมต้องชื่นชมครับ เพราะ ควายนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง ที่เป็นกระดูกสันหลังเหมือนชาวนานะเป็นสัตว์ที่สำคัญที่สุดอีกชนิดหนึ่ง ของพี่น้องชาวไทยโดยเฉพาะพี่น้องชาวนา นะครับ มีนาต้องมีควายเจ้าของนาก็ต้องมีควายในอดีต นับมาถึงปัจจุบันรถไถก็ยังเรียกควายเหล็กอยู่นะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าควายนั้นมีความสำคัญเป็นชีวิตจิตใจของพี่น้องชาวไทยเป็นชีวิตจิตใจของพี่น้องชาวไทย และที่สำคัญไปกว่านั้น ควายนะครับพอพูดถึงควายไทยผมคิดว่าในโลกไม่น่าจะมีควาย ชนิดไหนนะครับที่สวยงามสง่างาม นะครับสูงใหญ่บึกบึน นะครับ แล้วก็ทรงคุณค่าทางจิตใจต่อเจ้าของควายมากไปกว่าควายไทย นะครับ ดังนั้นการที่คณะกรรมการจัดงานร่วมกับภาค